รายงานการจราจร ถนนมิตรภาพนะครับ ช่วงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา นะครับ ขาเข้าโคราชนะครับรถเต็มพื้นที่เลย นะครับ เต็มทุกช่องจราจรเลย นะครับแต่ยัง นะครับเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ถึงกับ ติดสลับหยุดนิ่งนะครับ นี่ครับก็ มีปริมาณรถเต็มสี่ช่องจราจรนะครับ เนื่องจากเป็นวันหยุดสุดท้ายนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยแล้วก็ นะครับประชาชนก็เดินทางกลับบ้าน นะครับ ก็เลยรถก็ติดก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของการ ขับขี่เนื่องจากว่าภาคอีสานนะครับเป็น จังภาคภาคใหญ่แล้วก็ รถก็เยอะนะครับ นะครับก็ยัง เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะครับ รถเยอะแต่ว่าก็คือไม่ถึงกับติดขัดนะครับ นะครับนี่คือช่วง อำเภอปากช่องนะครับถนนมิตรภาพหมายเลขสอง นู้นนะครับ ส่วนขาเข้ากทม นะครับรถก็ยัง ไหลล่องคล่องตัวนะครับ ใช้ความเร็วได้ตามกฎหมายกำหนดนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ นะครับ คาดว่าคืนนี้ก็ไปก็น่าจะเกือบหมดนะครับดูนะครับ นี่คือ บรรยากาศที่ถนนมิตรภาพหมายเลขสองนะครับช่วง อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆจะ สิบแปดนาฬิกา นะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ